รองที่ระลึกแด่สมเด็จพระราชาคณะ และพระราชาคณะประธานสงฆ์ถวายศีล เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่อาลักษณ์อ่านประกาศ และเชิญเครื่องสุพรรณบัฏถวายแด่สมเด็จพระพุฒาจารย์ ซึ่งมีนามเดิมว่าสนิทวงศา เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2485 ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นบุตรของนายแหนบและนางสวัย เมื่ออายุ 13 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดเกาะแก้วเวรุวัน อำเภอราชศาสตร์ จังหวัดฉะเชิงเทรา ต่อมาในปี 2506 ได้อุปสมบทและศึกษาพระธรรม จนสอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค
นบ
จากสำนักเรียนวัดไตรมิตรวิทยาราม
พนมขึ้นเกศาน้อมสักการะว่าสมสิ่ง
และในปี 2532 ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร
มงคล ยิ่ง ดีล้วนเลิศแล้วแสนประเสริฐเพลิดแผ้วดวงแก้วแก่นธร
ได้ปฏิบัติหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา และสนับสนุนงานสาธารณประโยชน์
รมงามล้ำโสภาเมืองห้องทั่วลาทั้งปองแซ่สองวันธนา
โดยดำรงตำแหน่งที่สำคัญอาทิ เป็นหัวหน้าพระธรรมทูตสายที่ 5 เป็นประธานกรรมการศูนย์ควบคุมการไปต่างประเทศ
ผู้นาคาองค์ญานาคินีแฝงเฝ้าแดนนี้สุขีพิสดาร
สำหรับพระภิกษุสามเณร เป็นกรรมการตรวจร่างเฉลยข้อสอบบาลีสนามหลวง เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม
โอบกำดูแลหักษาเบิ่งแยงทั่วลาประชา
และเป็นเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก และในปี 2557 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
เปรียบประดุจดังเช่น
สถาปนาสมณศักดิ์เป็น
เพื่อนผู้เป็นจอมนาคา
สมเด็จพระราชาคณะ ที่สมเด็จพระพุฒาจารย์
มิ่งบารมีใสส่องนวรญาผุดพองพระกายรัศมี
โอกาสนี้เสด็จไปยังพระมหามณฑป ทรงจุดธูปเทียนเครื่องท้ายที่นั่ง บูชาพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร
ผู้บุญผู้บารม
หรือพระพุทธรูปทองคำสุโขทัยไตรมิตร
ีพญานาคินีสีสุขสวัสดิพ
พระพุทธรูปทองคำปางมารวิชัย ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัย
ร งามงอนอ่อนระทวยนุ่งอนงจอมปราดเรื่ององค์โฉมยงสง่างาม
ขนาดหน้าตักกว้าง 6 ศอก 5 นิ้ว สูง 7 ศอก 1 คืบ 9 นิ้ว มีพุทธลักษณะงดงาม และเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เรื่องลือ ยิ่งลำคอถวยทุนคำนำ